วันนี้เราจะไปปลูกหญ้ากันครับ ผมถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้างานเป็นยังไง วันนี้พื้นที่ประมาณ สามร้อย ตารางเมตรนะครับ มีสองที่ก็จะมีบ้านหลังแรกกับ หลังที่สอง ดูหลังนี้ก่อนก็จะมีลูกค้าเตรียมพื้นที่แล้วก็คลุมผ้ากันวัชพืชไว้ เดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่ง นี่จะเป็นมุมด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ก็จะปลูกไล่ไปถึงหลังบ้านเลยนี่ครับ แล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวรอดูกันต่อตอนนี้พื้นที่ด้านหลังก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็จะมีบริเวณที่อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ใต้ชายคาบ้าน แต่ว่ามีแดดมีแสงส่องถึงก็ปลูกได้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างตรงนี้ มีน้ำไหลจากขอบหลังคาค่อนข้างเยอะ ลูกค้าก็เลยให้ปลูกให้ถี่หน่อยคราวนี้ก็เหลือด้านข้าง ยาวไปถึงหน้าบ้าน คือดินเป็นดินเหนียวผสมทรายนะครับ ซึ่งเป็นดินที่ลูกค้าเอาภาพเอาถุงพลาสติกคลุมไว้หลายปีมากเลยครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีวัชพืชเท่าไหร่ ถามว่าปลูกได้เลยไหมปลูกได้เลยครับ แบบนี้รากก็จะติดติดดินง่ายหน่อย ตอนนี้บริเวณด้านข้างก็เสร็จแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดพอดี เหลือบ้านอีกหลังหนึ่งหลังติดกัน นี่ครับก็มีบริเวณหน้าบ้านข้างๆบ่อ แล้วก็มีไปข้างหลังบ้านตรงฝั่งนี้ ลักษณะดินเป็นดิน เหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ตอนนี้บ้านหลังแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนก็ตกลงมาพอดีเลยไม่ต้องรดน้ำ ธรรมชาติช่วยไว้ นี่ครับ ริมด้านข้าง ไปถึงด้านหลัง แล้วก็ เดี๋ยวจะไปทำอีกส่วนหนึ่ง เป็นบ้านติดกัน เปิดปล่อย เนี่ยครับพื้นที่เป็นทรายลูกค้าเตรียมไว้ให้หมดแล้ว โอ้ เป็นทรายตรงนี้ก็ง่ายหน่อย มีพวกวัชพืชแห้วหมูบ้าง ลูกค้าทำสปริงเกอร์ไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ คุมหน้าดินไว้ กันวัชพืชขึ้น ก็ยังมี หลุดลอดขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเคลียร์ออก แล้วก็ปลูกหญ้าไทเป แล้วเดี๋ยว รอไปชมกันครับ